สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อยค่ะ วันนี้ป้ามีเมนูน้ำสลัดครีม เป็นน้ำสลัดสูตรพื้นฐานมาแบ่งปันความอร่อยกันนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาไปเป็นพื้นฐานในการที่จะปรับให้เป็นรสชาติต่างๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบพร้อมวิธีทำค่ะ ส่วนผสมของเราก็มีง่ายๆดังนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นไข่แดงค่ะ 2 ฟองนะคะ อันนี้ป้าใช้เบอร์ใหญ่เลยนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ แต่สำหรับป้าใช้เป็นน้ำส้ม หมักจากแอปเปิลนะคะ ถ้าไม่มีใช้น้ำส้มสายชูนะคะ พริกไทยป่นค่ะ อันนี้ป้าใช้เป็นพริกไทยขาวนะคะ ป่น เกลือป่น มัสตาร์ดนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวได้นะคะ แต่ป้าทานเองก็เลยใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็น้ำมันสลัดค่ะ หรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ สลัดสูตรพื้นฐานเนี่ยง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ เราจะปั่นส่วนผสมทั้งหมดรวมกันเลยนะคะ ยกเว้นน้ำมันค่ะ น้ำส้มสายชู ไข่ไก่ น้ำตาลทราย เกลือป่น พริกไทยป่น แล้วก็มัสตาร์ดค่ะ ใส่ไปได้เลยค่ะ แล้วก็เอาไปปั่นเลยค่ะ นี่ป้าก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใช้เป็นโถปั่นที่มีรูตรงกลางนะคะสำหรับหยอดน้ำมันก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ของป้ามีช่องอยู่ตรงนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะค่อยๆใส่น้ำมันลงไปนะคะ ช่วงที่เครื่องเขาทำงานค่ะ เสียงจะดังมากเลยนะคะ เดี๋ยวป้าค่อยๆปั่นไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ทุกอย่างก็เข้ากันดีแล้วนะคะ น้ำมันก็จะเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเราพักไว้สักครู่ค่ะ นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับทานค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะหนืดนะคะ สำหรับรสชาตินี้ก็จะเป็นรสชาติที่พื้นฐานนะคะ เป็นสูตรพื้นฐานค่ะ เราก็ไปปรับปรุงเอาใส่วาซาบิหรือว่าใส่เป็นซีฟู้ดได้หลากหลายเลยค่ะ แล้วแต่จะปรับปรุงกันนะคะ ก็ทานกับผักสลัดตามชอบได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ป้าก็แบ่งใส่กล่องไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เก็บแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ และพบกันใหม่เมนูหน้านะคะ ลองทำรับทานกันดูค่ะ ผักสลัดก็ตามชอบได้เลยค่ะ และพบกันใหม่เมนูหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ